วให้มันติด
เอ้ยแล้วปลูกโอ้สองคุ้มแหละ
ฮะ
ของเฮาคุ้มนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ขุมน้อยโพดเฮ็ดขุมใหญ่ๆแม่บุญบอก
เพิ่นว่าเอามือปลูกน่ะดีได้
กวาดโลด
มันแบบเท่
ตะเวนค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นน้องๆเพิ่นพากันขุดขุมขุดหยังปลูกเนาะ ไปเบิ่งนำกันเพิ่นสิปลูกหน่อยหรือสิปลูกหลายส่ำใดเนาะตอนนี้ก็โหตะเวนฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะมาพ้อกันอีกแล้วในตอนกำลังสิเมื่อ นี่ กำลังสิเมื่อ ให้แกะก็แกะบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาแกะเองบ่ได้เดี๋ยวแป้นสิแตก ว่าเพิ่นตอกเหล็กตะปานตะปูคักแน่เพิ่นต้องมีคนตอกคนตีมางัดขึ้น มาพ้อกันในตอนแลงๆ พู้นแหละ ทางสร้างเพิ่นก็ใกล้สิมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่คันเฮาสิแกะก่อน แป้นแตกได้เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักจังหวะ สร้างเพิ่นฮู้จักแล้วเพิ่นก็งัดออกของเพิ่น จ้าทางน้องเพิ่นปลูกฮอดไสเด้โอ้โห หัวข่าหัวสิงไข่เพิ่นสิได้เด้ ขุดได้จักคุ้ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปลายคุมโอ้ ไปขอโยมเอาน้ำน้องมวยซะก่อนมาปลูก ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิ โดยคือบ่เอากระสอบอันนั้นมา กระสอบอะไรไปเอาไป กระสอบข้ากระสอบตะไคร้เอามาปลูกดู ทางน้องเพิ่นกำลังพากันไปโยมน้ำอยู่ ปลูกเบิ่งก่อนพี่น้อง แต่ฝนตกทางอื่นแล้วสกีตกทางใดทางนี้บ่ตกตกมานี่เด้อเนาะ ให้ใบยาหนอกยานางปง สิได้หูดเมื่อสิแกงหน่อไม้ เห็นดงหน่อย วัดปลูกผักปลูกมี ใช้บอนเพิ่นขุด มาตั้งไว้ ขุดขุมไปสั่งเด้ขุดแม่งกินหล่อบ่ ขุดหน่วยเดียวอันบ่
เฮ้ยกระถางเพิ่นน่ะยืมเพิ่นก่อน
ก็มันกระทางเฮาวะ
ถางใหญ่
นี่ อู้ ขุดขุมก็ได้
แม่บุญ
ฮะ?
อันนั้นเฮาสิอันนั้น
แม่นหยังอันนี้
บ่ได้ บ่ได้ แบบนั้นน่ะ
ะ แม่นหยังน่
บ่เอา บ่เอา แบบนี้แหละ โดย สบายดี
โดย ยังสิปลูกหยังโตนี้น่
ะ อันนั้นน่ะสิเฮ็ดอันหัวสิงไค
โอ้ย
เอานิดนึง
มันก็เลิก มันก็นานโป่งแล้ว
ฮะ? เลิกโพด
ได้แล้วส่ำนี้นะ
เข้ามาหด เอา ฮับเอาดูนาย ฮับเอาดู
มันหนักเด้
จัดเวรพากันปึกลอดใกล้ๆนี่
<laughs>
ยืมถังเพิ่น
หดไว้
หมดส่ำนี้บ่
อ้าว ว่าซั่นนั่นแหละ คือบ่เอาคุโตนำหัวสิงไคอีก ไปใส่ เอาหัวสิงไคน่ะ ให้บุญปลูกหัวสิงไค สิไปขุดขุมมาสิ
ปลูกหัวสิงไคก็ถืกแล้วแบบบุญ นี่เด้ ไขว่กันไปไขว่กันมา
ให้บุญมาซักจุบโลด คนโลดล่ะ
ฝนสิตกนั่นน่ะ
ใส่น้ำหลายโพด ใส่
บ่หลาย
<laughs> อย่าหัวเด้ ปลูกไปตามภาษาเด็กน้อย ถ้าแนมเบิ่งว่ามันสิติดบ่ ปลูกไปโหยมของน้องมวยอยู่ มันนั่นก็เคลียร์ขี้ดินออกอีก น้ำมันหลายกะ
บ่เลิกโพด
บ่เลิก บ่เลิกดอก เพื่อใส่ เพื่อบ่แล้วขี้ดินมันก็ถมลงบัดนี้ ขี้ฝุ่นขี้เฟือย เอาเลาะทางพื้นเอา เอา ฮับเอา ปะกันเสียม คุแตกเด้อ แต่กี้คือว่ามีคุสองหน่วย บ่ต้องถอกใส่หลายดอก จักหน่อย เออ ซั่น คนบัดนี้ คนขี้ดิน มันอันนั้นกะน้ำมันหลาย เฮาก็เคลียร์ขี้ดินลง คนจั่งซั่นแหละ พอดีโตน่ะ จั่งซั่นแหละ เออ เอาก้ามเด้อ ให้ได้ก้ามใหญ่
เอาขึ้นมาง่าย
วิ่งมาเอาอีก วิ่ง
<laughs> เอ้ยอย่าเหือเด็กน้อยดิก็บ่ฮอดขุมนี่ฮะ เอ๊ะ ฮึบ คนซั่นแหละ มาปลูกหัวไข่ไข่ปลูกใบ โอเคได้ละ โกะลง พอแล้วบ่
โดย
หิวค่ะมาไว้มาปลูกบัดนี้ทั่วเบิดเลย ทั่วเบิดคุมเลย
โอ๊ย
เอายังอ่ะ
สั่นเหี้ยใส่ดิ
เอาไหมน้อยเอาไหมลูก เหียบ่ได้สิได้น้ำเด้เอาตั้งไว้ก่อนได้จังใส่ปลูกแล้วกัน ก่อน เสือขึ้น ได้แล้ว ถ้าปลูกคงสิงามไวแท้ จักขุมเด้นี่ นี่ ขุมนี่ท่านได้โฮดขุมนี่ ขุมหัวสิงไข่นี่
โอ้ไปเอาสินค้าก่อน
นี่เด้เอามาเลย นี่
<laughs>
คนให้มันตัว
ลืมเอาฝุ่นมาเนาะ
ฮะ
ลืมเอาฝุ่นมา
โอ้มันติดแล้วจังไสฝุ่นนะ
ตัวนี้มันงามแล้วตัวนี้
มันติดก่อน
วิ่งอยู่ที่นั่นแหละหับบริการนะ มาโลดมาโลด
ปลูกบัดนี้ ไอ้สิปลูกงาม คือบ่ปลูกข้าก่อนปลูก โอ้ยน้ำเจ้าหาได้เท่าใดคุ้มหัวจิงไข่หาแม่บุตรปลูกอยู่หน้านี่ สองสามแหนงเสียบใส่เสียบใส่ เสียมคือบ่เอามา
ไปเอาเสียมไปละวิ่ง โอ้ยขามหัวยังบ่ทันได้วี
เห็ดซับมัน หดได้ปลูกแล้วต้องหดคันเฮาบ่หดแล้วมันสิตาย
ด้วย ถ้าเฮาเอามือเฮาเลยได้แม่บุญ
ได้เอาโลด
แบบ มันเกิดกับคนค่ะ มันเค็มพอดี แม่บุญ จะบ่เอามือ
ปลูกใส่จุ่มใส่หลายก็ง่าย
แม่บุญ
ฮะ เดี๋ยวแม่บุญสิเอาจักเหง้า เอาปลูกก่อน ปลูกก่อน มื้อหน้าแม่สิเอา
ปลูกแล้วบ่นี่
ปลูก ปลูกเบิ่ง ผู้ใดสิปลูกงาม
คาปูชิโน่
โอ้ย หัวสิงไคแต่ต้องขุดขุมใหม่อีก แม่บุญปลูกหัวไค แม่บุญบ่ได้เฮ็ดซี่แล้ว แม่บุญขุด
ปลูกตั้งแล้วบ่นี่
แม่บุญว่าอยู่ขุด ปลูกหัวข่า แม่บุญปลูกเฮ็ดตะลุกตะลุกแล้วก็เป็นวง
มาดีเนาะ
จะกับเฮ็ดตัวไม้แบบนี้
ตัวนี้หัวข่าตัวนี้ วิ่งเอาเสียมมาเด้อ
ว่าไปหานุ่งเสื้อแขนยาวก่อน ฮ้อนเด้ แม่บุญบ่ไหวนุ่ง
ก็แม่บุญแดงเลย
ฮะ แม่บุญสิไปนุ่งเสื้อแขนยาวก่อน ซั่นบ่ปลูกอันนั้นบ่ ของไผสิงามอันนี้
เอาน้ำมา
เนี่ยจังใส่ เห็นบ่ขี้ดินอันนั้นโพด ถมขี้ดินลงใส่ ถมขี้ดินลงใส่ นั่นแหละ ปลูกหัวข่า พอก่อน พอก่อนลูก พอก่อน พอแล้ว
ต้องเอาน้ำมาใส่ก่อน
ใส่ก็แล้วก็จังใส่ดอก ปลูกแล้วจังหดนำหลัง เคลียร์ลง ถมพอมันแน่น ไผเป็นผู้ขุดให้
แม่ แม่เฒ่า
ปลูก ขุมน้อย บุญว่าอยู่ แม่บุญให้ขุดตุลุตุหลวงอยู่แล้วก็จุ่มใส่ขุมละสามเหง้าสี่เหง้าใส่ มันเป็นกอใหญ่ ปลูก
เด็ดเด็ด
ซอยกันปลูกหัวข่าหัวไค มาเทือนแล้วให้มันติด
เอ้ย แล้วปลูกก็สองขุมแหละ
ฮะ
ของเฮาขุมนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ขุมน้อยโพด เฮ็ดขุมใหญ่ๆ แม่บุญบอก
เพิ่นว่าเอามือปลูกน่ะดีนะ
กวาดโลด
มันแบบเท่ เขาเว้นขาเขาปลูกขาเขาเว้นขาเขา
ปลูก
แม่น
ก็ปลูกหัวไช
<laughs>
เธอเจ้าบ่เห็นขาเขาเลย
ปลูกเจ้าเห็นค่ะ ถม นั่นแหละโอเค <laughs>
นี่
ปลูกง่ายๆนี่แม่บุญเลย
ปลูกแล้ว
แบบนี้
เราต้องมาหดทุกมื้อ
อ๋ออยากเนาะนี่
ฮะ
เอา
<laughs> โอ้ย <laughs> เป็นยังอะนะฮะ
ดินดีดเข้าปาก
ลิ้นนี่เข้าปากโอ้ย ได้จังฮด ไปยังจะเงา
ไปแล้ว นี่ของนางเมย์สำหนึ่งสองสามสี่ อ๋อปลูกค่ะเขาต้องปลูกแบบนี้แบบนี้
เออ
แม่นแม่น เอาซะ
สีหนึ่งๆอ่ะ เออ แล้วก็เอาขี้ดินแน่นเอาขี้ดินบ่เปียกใส่ เตอไปหาเสื้อแขนยาวมาซ่อนก่อนเด้อ มานุ่งเสื้อแขนยาว โอ้ทางน้องเพิ่น พากันปลูก ไปใกล้แล้วไป ห่วงไข่
ใกล้แล้วแม่บุญใกล้สิบ่แล้ว
ฮะ ห่วงไข่บ่ต้องขุดขุมเลิกก็ได้ล่ะ
บ่
ยายใส่
ปลูกซ้ำบ้อนนี่แหละ
แต่เจ้าใส่ซองเหงามันก็บัดมันแตกบักใหญ่ห่วงไข่น่ะ
อ้าวหัวจิงไข่นี่ให้แม่บุญเอาเมือนำ
เดี๋ยวแม่บุญเอาเมื่อใส่ต้มน้ำ
เฮาสิเอาเมื่อตำเหมียง
แม่บุ ญสิเอาเมื่อปลูกใส่อันนั่นน้ำ ใช่
ให้บุญของเฮาเด้ออันนี้เด้อ
ฮะ
ไปเอาไม้ไว้ไหม
ใช่ จื้อแหละจื้อของไฟของมัน
สามอันตัวนี้ของอ้าย
<laughs> อ้ายจักอัน
แม่นเบิด
<laughs> อ้ายปลูกได้หลายแท้หาเหงา
ฮะ อันนี้ของหนูสองอัน
<laughs> ของโน
เออของ สี่ของอ้ายสี่อันแล้วก็ของเฮาหันสามอัน ของน้องเมย์อยู่พุ่นกับของพี่
อ้าวของไผสิงามก่อนกันหวาน
เรื่องให้แม่บุญ ให้แม่บุญ
สะใส่แน่อันนี้มันคุมหัวฉิงไข่นี่มันแน่นแน่ มันแน่น เอาน้ำฮดบัดนี้น้ำมีเลยผู้อ้ายยังไปโยมอยู่ ฮดน้ำบัดนี้ บ่มีแนวตักบ่เอาโอมาตักวะ
เอาไปมึง
มันจังบ่เปลืองโออยู่ผู้มีอยู่ฮด เอาขี้ดินถมลง นี่เฮาก็หยอดใส่เพราะว่าน้ำใดเฮาสร้างเอาเมื่อแหละ <laughs> อ้าว โอ้โหอ้ายหิวน้ำมาเดี๋ยวไผสิหับบาด
ปอนยังไงมาฮะ
ฮะ
จะปลูกเลิกแล้วอันเทือนนะ ปลูกเลิกมันนานออกเลยนี่
น้ำแตกแล้วติ อันนี้ไหมครับอันนี้ไหม เอ้า <laughs> ขี้ดินขึ้นมาแล้วขี้ดินนะ
เชื่อไหมเด้อ
ถอกใส่คู่น้อยแล้วก็อันนั้นมาลูก ยืนให้น้อง
ไม่อยู่เลย
อ้ายใจฮ้อน <laughs> วันนี้ <laughs> ฮะ ตื่นมาก็ต้องมาฮด น้องก็อยากล้างมืออ้าย <laughs> ถอกใส่คู่น้อยยืนให้น้องไงลูก ได้แล้วบัดนี้
แล้วเลยเด้
หับเอาคู่น้ำอ้ายฮัน
ได้อยู่ได้อยู่
เอาหับมาแล้วคู่เฮา <laughs> เอาถอกชิคู่พูดแล้วก็เอามาถอกชิคู่น้อยมาล้างมือแน่ ระวังน้ำระวังน้ำ น้ำปักแล้วอันตรายน้ำลวดจับ
อ้าวหน้ามันคือเป็นแบบนี้
ห้าหน้าได้กี่ดินนั่นนะ โอ้ฮันโรบอทก็เอาขึ้นใส่คานถอกหดใส่คานผู้
เอาใส่ในนี่แหละเฮาได้น้ำเฮาก็ถอกใส่นี่แล้วก็หด เอาใส่ขูดหน่อยๆหดไป ไว้นี่แหละ
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว เอาคู่ว่าแม่นคู่เฮาบ่ ของเฮาบ่
เออเอามา
อ้ายแล้วเอามาแต่ตู้อันนั้นเด้ ของเฮาเอาเมื่อแล้วบ่ของเจ้า
กูทำบ่ได้เอาเมื่อบ่ได้เอาเมื่อ
บ่ได้เอาเมื่อของเฮาบ่จักสาทางตะกี้มีบ่
มี
ไว้ทางเฮาแล้วจ้ะอันนี้
มีหลายถัง เอามาในเฮือนนะเอามาสามถัง
เพิ่นบ่เอาไปฝากไว้พุ่นบ่จัก
คือว่าเฮาบ่ได้เอาไปเนาะ
อยู่นี่แหละแม่นแล้วแม่นของเฮาอยู่นี่ เจ้าบ่จื้อบ่ทางตัวเอง
เพราะว่ามันเปื้อนปูนเด้
แม่นแล้วแหละแม่นของเฮาอยู่นี่ไปเอาไปเมียนพู
เอาไว้นี่แหละ
เอามันตากแดดมันกรอบได้
บ่
เสียมซามเอาไปเมียนพู นี่เรียบร้อยสำเร็จไปนี่ฮด เอาไปทาง
ให้งัวตาบอด
เฮ้ยงัวบ่ตาบอดดอก
บ่งัวมันตา
มายังลูก
กินหมดนะ
เสียมบ่เอา ไป ไปฮ้อนแดดไปอยู่ห่มอยู่เงาบาดนี่
ปลูกผักเสียมจังเลยซื้อใหม่อันนี้
<laughs> คือเสียมจกแล้วว่าบ่สิขุดนานพักอะ เสียมจกใหม่
ไว้นี่
มันสิงวยเฮาต้องถม
เฮาเฮ็ดขายมันเฮาแบบคือเฮ็ดดินให้ปลูกลายนี่
<laughs> เออถมเหงาอันมันจังแน่น ได้ละ พอ มื้ออื่นมาหดอีกไปมันสิงวยมันตื้น ไปเคลียร์ใส่ลูก ตัวนั้นมีแล้วตัวใดมันโกนลายก็เคลียร์ใส่ ไปหิวเอาคู่ทางนะอีหละ
ทั้งเท่านั้น
แม่นั่นแหละนี่มีปูน
ปูนน่ะเต็มเลย
เพิ่นเอาทางเฮาไปใส่ เฮาแหละผู้เอาไปไว้ตู้เฮาผู้ ไปอะไรพ่อหัวจังไข่ ไป ทมใส่ หัวจังไข่ก็ นี่ นี่มันติดจึงทมเหงาทมอันนั้นมัน โอ้ย ตีเตอ คือแดดขี้ไล่แท้มันนี่ เอาเข้าไว้ในเจ็บเจือลูก จ้ะ ไผซื้อกล้วยนี่
สิห่อข้าวต้ม
สิห่อข้าวต้ม โอ้
มะกล้วยในเฮือนเฮาสุกเลยเด้
กล้วยหยัง
มะกล้วยอันนั้นเด้แม่บุญตัวแม่เฒ่าเราให้
ฮะ กล้วยหยังก็เพิ่นเอิ้นนะ
กล้วย กล้วยอินโตะ
ฮะกล้วยหอมบ่อันนี้กล้วยหยังซะกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำ
กล้วยน้ำว้าโอ้โห วีเท่าไรอันนี้
มี15,000
โอ้โธ่ ไปใส่กระตารถก็ซ้ำบ่แล้วหิวเอาแล้วนี่
แม่บุญบ่กินบ่
บ่อิ่มกระปุ้นเลย หาถุงยางมาใส่อันนี้ก่อน สิเอาเมื่ออัน เอามาให้ใส่อันนี้ไผเอาให้
ขอน้ำเพิ่น
ขอน้ำเพิ่นบ่
โดย
ขนมมาเอามาดู นี่ขยะก็กินขนมนี่ เอาใส่หัวตากัน
แดดแฮง
อะไรหัวสิงไข่ หัวสิงไข่หัวสิงไข่ เอาเมียนก่อนบัดเมื่อนี่บ่ลืมเด้อ ใส่กระตารถก่อน ฮ้อนเอาเอาไป ฮ้อนฮ้อนโอ้ตุ๊
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
ฮ้อนแดดฮ้อนใน
ให้บุญลองแก้เสือลองเบิ่งเลยเย็น
แก้ได้เด้ ว่าให้แม่บุญแก้เบิดนี่ก็ยังวันสิบ่ไล่บ่
โอ้
แม่นหยังอะน่ะ
ก็แล้วเบื่อ
แม่บุญบ่กินแล้วก็แล่มกินขนมก็พอแล้วเนาะ
แค่เหลืองๆน่ะ
ขนมนี่กินได้แต่เด็กน้อยเนาะเบิ่งผู้เฒ่ากินลองเบิ่งก่อนกินเป็นอยู่บ่
แขวเหี่ยได้ผู้เฒ่า
บ่เจ้าสิเจ็บเขียวโอ้ขนมนี่ต้องใส่ตู้เย็นจั่งแซ่บ ลูกชายมักกินแต่ได้ช็อกโกแลตกิน อ่ะพี่น้องชิมมาก่อน อ้าวเอาไปเอา จำเพิ่นว่าเด็กน้อยกินได้ ผู้เฒ่าก็กินเป็น แซ่บแซ่บ พอเด็กน้อยยังมากินดอกอันนี้ นี่กินก็แซ่บคือกัน จนเปื่อยไปชื่อเฉย
โดย
น้องบุญบ่กินดอกเย็น มือนี่ก็ล้างอยู่ได้คันว่าก็ น้ำบ่ได้เนาะ
เด้แม่บุญน้ำนะ
อะไร
ซื้อมาใหม่ๆนะ
มาเย็นปันกันดู
กินโลด
แหมว่าไผสิกินเบิด คือเสียงรถเนาะรถไผได้ออกมา นั่งอ่ะ กินน้ำก่อน หักแพงแบ่งปันพุ่นนะกินน้ำกันจังหักกันแพงกัน หันกินขี้ปากกันแห้งแพงกันดี
อ่ะบ่แม่บุญนะ
<laughs> แม่บุญบ่มักกะแล่มเลยว่ะ กินน้ำกันเลยเนาะ <coughs> มีหยังอันนี้
อันนั้นผงปาปริก้า
เอ้าเอาไปยังอันนี้
หืม
พริกขี้หนู
เนี่ยปาปริ
พริกขี้หนูสวดอิหยังวะสวนป่น เจ้าซื้อหยังลูกนะ
เอาไว้เฮ็ดพริกเกลือ
โอ้ซื้อหมักม่วงมื้อนั้นมื้อยังบ่กินโอ้ยมื้อบ่แลงสิยำกินก่อน คิดอยากกิน แม่บุญสิยำหมักม่วง สับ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 
แม่บุญนะเว้าแต่มันบ่มีตัวจริง
โอ้มื้อแลงพุ่นเจ้าอยากเมือนำบ่ สิเมื่อแวะซื้อตลาดนี่มียังอยู่บ่
ยังสีมา
แม่บุญมักสับสับสับแล้วก็พริกป่นใส่แล้วก็น้ำปลาแดกจักหน่อยก็ซอยหัวผักบัวลง แล้วก็ เอาอันน้ำตาลใส่แน่ คลุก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 แล้วก็
ไปกับแม่บุญ
ถอกทิ่มบัดนี้
อ้าว ถอกมานั่งพี่เด้อ
แม่บุญสิกินก่อนบ่แลงว่าอะไรก็ซื้อแหละหัวผักบัวเช้า
บกข้างๆเอาหมะม่วงสำกับเปล่า
ของเขาเจ้าเด้ไหนไปเฮ็ดโลดีเด้ออีหล่ะเด้อ
กเฮือนเขาเป็นเลยเด้จะเป็นโอ้โหแล้วเจ้านะ
อืม
จะซื้อแม่นั่นเออว่าไม่รู้จะซื้อหยังหรอล่ะ
ไผ
ข่อยซื้อนุ่ยโอ้แม่นุ่ยฮู้แล้ว อันมักม่วงจะบ่นี่แม่นุ่ยแฮ
เออ ໃຫ້ເຮົາຂໍລັກແດ່ເດີຕິ.
ພໍດີເຮົາເອົາປຶບ.
ໂອ້ຍ ຈະໄປເຮັດເດີ ຈະໄປລັກຂອງເພິ່ນເດີອີ່ຫຼ້າເອີຍ. ເຮົາເຫັນ ເຮົາຢາກລະຂໍເອົາ.
ໃນເຮືອນເຮົາກໍມີ.
ເຮົາໄປລັກຂອງເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນເວົ້ານີ້ຜິດເພິ່ນໄດ໋ ເພິ່ນໄປແຈ້ງພໍ່ບ້ານ ເພິ່ນຈັບກໍ
ມື້ໜ້າແມ່ບຸນໄປເອົາໂລດ.
ຢູ່ໃສ?
ໝາກມ່ວງໃນເຮືອນເຮົາ.
ເອົາໃຫຍ່ເດ້.
ສ່ຳໂປ້ມືນີ້.
ໂອ້ ແຕ່ລະວ່າຊິໃຫຍ່ນະ ສ່ຳໂປ້ມື.
ແມ່ບຸນ
ມັນຍັງຫືນຢາງຢູ່ນີ້ນະ.
ຖ້າເຮົາລັກໝາກມ່ວງເຂົາໝາກໜຶ່ງ ເຮົາໄດ້ເຂົ້າຄຸກຫຼາຍປີ.
ເຮົາເຫັນບໍ່ນຳຄລິບບ່າວຕຽງຫັ້ນເດ້ ໝາກພ້າວສອງໜ່ວຍບໍ່ ອີຫຍັງ ຍັງເປັນໂທດຫັ້ນເດ້. ອັນນີ້ການບໍ່ໃຫ້ລັກ ເຮົາຢາກໄດ້ກໍຂໍເອົາ ຈະໄປລັກຂອງເພິ່ນ ແມ່ນຫຍັງຄືກັນ ແມ່ນຫຍັງຄືກັນ <laughs> 1000 ກີບ ໃຜຊິໄປເອົາ 1000 ກີບເນາະ. ແມ່ນຫຍັງຄືກັນຂອງເພິ່ນ ເຮົາໄດ້ເຮົາຕ້ອງຂໍ.
ມື້ອື່ນນີ້ເຮົາຊິໄປໃສ່ບາດໄດ໋ ມາສວຍໆໄດ໋.
ເພື່ອແມ່ບຸນມາເຈົ້າຂຶ້ນແລ້ວ ແມ່ບຸນມາກໍຂຶ້ນໄປບາດວັດແລ້ວ.
ຢູ່ຕີກອງ
ໝົດທຸກວັດ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ຈັກຊິໄປຊື້ ຊິໄປໃສ່ບາດໄວ້ <laughs> ຍັງຢາກແຍກຮ່າງຢູ່ນີ້ ມີຫຼາຍວັດ ຢາກໄປໝົດວັດເລີຍ.
ວັນສິນນີ້ກໍໄປວັດນີ້ ວັນສິນໜ້າກໍໄປວັດນັ້ນ ເຮົາກໍໄດ້ເນາະ.
ສະບາຍດີແມ່.
ໂດຍ.
ອໍ ທາງແມ່ນ້ອງໝວຍ ໂອ້ ສະບາຍດີເດີ.
ແບບຄົນ
ເພິ່ນມາຢ້ຽມ ລາວມາຢ້ຽມທີ່ລາວ ແມ່ນ້ອງໝວຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໄດ້ຊິໄປຫຼິ້ນນຳລາວເນາະ. ໄປ ຄລິບນີ້ກະປູກຫົວສິງຄາ ຫົວສິງໄຄແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກະ ເຮົາກໍຊິຈົບຄລິບສາກ່ອນເນາະ. ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸ້ນນຳກັນ ຂອງໃຜຊິງາມກ່ອນໃຜ.
ຂອງເຮົາ
ຄັນຂອງຜູ້ໃດງາມຜູ້ນັ້ນຊິໄດ້ແຟນງາມໃນອະນາຄົດ.
ແຟນແປວ່າຫຍັງ?
ພັດລົມ.
<laughs> ພັດລົມ ແຟນໃໝ່.
ບໍ່ ແມ່ບຸນ ຂ້ອຍຢາກຖາມວ່າແຟນແປວ່າຫຍັງ?
ຈັກ ແມ່ບຸນກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ເພາະວ່າແມ່ບຸນບໍ່ມີແຟນ.
ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນໄດ໋.
ແມ່ບຸນມີແຕ່ຜົວ.
ແມ່ນແລ້ວ ເອີ
ແມ່ບຸນບໍ່ມີແຟນ ແມ່ບຸນນະ ແມ່ບຸນນະມີແຕ່ພໍ່ຂອງລູກ.
ໂອ້ ແມ່ນໆ ພໍ່ກໍແມ່ນ.
ເຈົ້າເຄີຍເຫັນແລ້ວບໍ່ພໍ່? ຖ້າບໍ່ທັນເຄີຍເຫັນ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ເຈົ້າເມືອກໍເຫັນແຫຼະ. ໄປຊະ ຄລິບນີ້ຈົບສ່ຳນີ້ສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ ເວົ້າຫຍອກເວົ້າໃຍກັນໄປ ຢ່າຊັກຢ່າຊາເນາະ. ສະບຸນກະຊິມັກເວົ້າຫຼິ້ນແດ່ ຫຍອກກັບນ້ອງເພິ່ນແດ່ ເພື່ອໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນມີອາລົມ ຫຼືວ່າຄຳຄັນ ພຸ້ນ ຕາຂຽວໃສ່ກັນຍົງໆ. <laughs> ໄປ ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.